อยากเป็นหมอต้องไปค่ายไหน แนะนำเลย ค่ายสร้างหมอ ค่ายสร้างหมอน้องๆจะได้เรียนรู้ถึงอาชีพหมอ ว่าเขาเรียนกันยังไง ทำงานกันยังไง และชีวิตจริงเนี่ยเป็นแบบไหน จากประสบการณ์ตรงของพี่หมอตัวเป็นๆ ในค่ายนี้พี่หมอจะนำอุปกรณ์ที่ใช้จริง มาให้ลองใช้ในกิจกรรมนี้อีกด้วย น้องๆ จะได้ลงมือผ่าตัดหัวใจและปอด วิธีการเย็บแผล รวมถึงเทคนิคการเย็บแผล และได้รู้จักกับบาดแผลชนิดต่างๆ ซึ่งน้อยคนมากๆ ที่จะได้ลงมือทำ และได้ทดลองใช้เครื่องมือแพทย์ที่ได้รับมาตรฐาน และภายในงานยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย น้องๆ จะได้รู้จักกับเพื่อนต่างโรงเรียน พร้อมกับกิจกรรมสร้าง connection ที่ทำให้ได้เพื่อนใหม่กลับบ้านอีกด้วย รวมถึงพี่หมอจะมาแนะแนวทางและข้อสอบสู่เส้นทางของการเป็นหมอ หลังจากจบคอร์สเรียนรับประกันได้เลยว่าน้องๆจะได้รับความสนุกจากในงาน และประสบการณ์จากค่ายสร้างหมอ ลงทะเบียนวันนี้น้องๆจะได้รับภาพกิจกรรมในงานรายบุคคล และเกียรติบัตรไว้ใช้ยื่นเข้าคณะต่างๆ พร้อมทั้งกระเป๋าผ้าจากค่ายสร้างหมอเป็นที่ระลึก พิเศษแถมฟรีแนวข้อสอบกสพท เพื่อให้น้องๆไว้เตรียมเข้าสอบหมออีกด้วย